สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับไอ้ฝ้าย Channel นะคะ วันนี้จะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์ของฝ้ายเนาะก็จะเป็นรุ่น Forza สามร้อยห้าสิบ นะคะ นี่ก็จะเป็นกระจกเดิมนะคะ แต่ใส่คาร์บอน แล้วก็โหลดหน้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอน อันนี้ก็คาร์บอน แล้วก็เบาะปาด อันนี้เบาะปาดสองตอน ตอนเดียวก็มี แล้วก็มีก็จะเก็บด้วยคาร์บอน แล้วก็ท่อ ท่อแล้วก็โช้ค ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากค่ะ ไม่ได้แต่งอะไรมาก อันนี้ก็คือรถไฟเนาะ ก็ค่อยๆเก็บไป นานๆทีเก็บปีนึงก็จะเก็บสักทีนึงอะไรอย่างนี้ บางคนบอกว่า รถผัว ไม่ใช่รถผัวนะคะนี่
ผู้หญิงก็แต่งได้
รถใคร รถไอ้ฝ้าย ผู้หญิงก็แต่งได้นะคะ นี่จะพาไปดูรถผัว อันนี้ก็จะเป็น X-Max นะคะ นี่ไอทิว ก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะเหมือนกัน ก็โหลด แล้วก็ถอดกระจก แล้วก็เบาะปาด ก็จะเก็บคาร์บอนนิดหน่อย ก็โช้ค โช้คแล้วก็ท่อ ท่อ ท่อ ไม่ได้แต่งเยอะเพราะว่าจะส่วนมากเราจะเก็บอะไหล่แท้ ก็เลยแต่ละชิ้นมันก็แพงเนาะ แล้วก็แต่งสองคันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างคาร์บอนก็จะเป็นคาร์บอนลอยน้ำกับอะไรนะ หุ้ม หุ้มกับลอยน้ำ แต่ส่วนมากของไฟก็จะเป็นไอ้หุ้ม หุ้ม โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ